เดี๋ยวเรามาดูเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีสาย USB มาให้นะครับ ไปหาเอาเองนะครับ อันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดก่อนนะครับ นี่พอเราเปิดนะครับ มันจะมีให้เราเป็น USB เชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืนนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อมต่อ มันก็วัดได้นะครับ มันก็ทำงานอยู่นะครับ อันนี้มันจะแจ้งบอกว่าให้เรายืนให้ตรงนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ครับ มันต้องไปต่อกับแอปกับอะไรของเขานะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยมันจะถึงแค่ตรงนี้เพราะว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปเขานะครับ ก็ขายตามไอ้นี่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสายเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราลองดู เราดูข้างหลังนะครับ เขาก็จะเป็นระบบเขาเขียนว่า Wi-Fi Body นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ดังนะครับสำหรับสายที่ต้องการวัดพวกแคลอรี่พวกอะไร สภาพโดยรวมก็ยังสวยมากนะครับ ใช้ถ่านนะครับ 3A 4 ก้อน อันนี้คือช่อง USB นะครับ สายนะครับสำหรับเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็ปรับได้เป็นกิโลกรัมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ